สวัสดีครับ ผมชื่อว่าไซนะครับ จาก MryptoService วันนี้ผมก็จะมาโชว์วิธีการติดตั้งซื้อ License แล้วก็เอการดาวน์โหลดแอปทั้งหมดเพื่อจะขุดเครื่องขุด Planet กับเอ่อเครื่อง Awair Element นะครับ อย่างแรกที่เราควรจะทำก็คือ log in เข้าไปในสร้าง Account แล้วก็ log in เลย อย่างผมอันนี้ log in เรียบร้อยแล้ว มี Account เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปตรงที่ License นะครับ กดตรง Buy ตรงนี้ ส่วนไอตัว Awair Element แล้วก็ตัว Atmotube นี่จะเป็น License Type สี่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาอันที่อยู่ด้านขวาสุดนะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วเราก็จะเห็นว่ามันจะมีให้เลือก หนึ่ง ปี หนึ่ง ปีก็จะ สี่สิบสอง ดอลลาร์ สอง ปีก็ หกสิบ ดอลลาร์ สาม ปีก็ แปดสิบสี่ ดอลลาร์นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเท่าไหร่ อย่างผมอันนี้ลองโชว์ให้ดูนะครับว่าเป็น หนึ่ง ปี กด add cart เข้าไปแล้ว อันนี้ update cart แป๊บหนึ่ง แล้วก็มา proceed to check คราวนี้พอมาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวผมก็จะปิดข้อมูลตรงนี้พอแล้วพอมันถึงข้างล่างสุดตรงนี้ เราก็จะตอนนี้ทาง Planet Planet Watch ปิดรับบัตร credit card แล้วก็เอ PayPal เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นจ่ายได้เฉพาะเหรียญ Planet ที่สามารถซื้อได้ผ่านจาก Bitfinex กับ Bitmart ซึ่งเป็น Exchange สอง Exchange ที่ตอนนี้รับเทรดเหรียญ Planet กันอยู่นะครับ สามารถเอาลิงก์ได้จากด้านด้านล่างของ description ของกลุ่มนี้ แล้วก็กดตามนี้ไป Play with Bloomy พอมาถึงหน้านี้นะครับ เราก็จะต้องทำตามขั้นตอนขั้นตอนที่เขาบอกก็คือ จ่ายด้วยเหรียญ Planet ที่อยู่บน Algorand Network นะครับ อันนี้ก็จะยุ่งยากหน่อย แต่ว่าเพราะว่าเรา <coughs> เเรามาไม่ทันแล้วก็ต้องทำตามนี้แหละครับ แล้วถ้าลองกด proceed มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เราก็จะมีเวลา สิบห้า นาทีนะครับ เพื่อจะส่งเงินจาก Algo Wallet ของเรา Algo ก็จะสามารถใช้ผ่านได้จาก Algo Signer ตรงนี้ ซึ่งเป็นเอตัวแบบนี้หรือว่าเป็น Algo Wallet My Algo Wallet ที่ทำได้ผ่านจากเว็บไซต์ของ My Algo นะครับ โอเคครับ หลังจากซื้อ license เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้อีเมล confirmation มา ก็ไปเช็คได้เลย แล้วก็ถ้าไม่เห็นก็ให้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เช็คสแปมด้วย แล้วหลังจากนี้เราก็จะต้องมาสร้าง Account เพื่อต่อกับไอตัว license นะครับ เราก็ต้องมาตรงที่ Explorer Planet Explorer อันนี้ก็จะเป็นโชว์สถิติของว่ามีการ minting เท่าไหร่ มีเครื่องขุดทั้งหมดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ แบบนี้ตอนนี้พวกไอ้ Type C ตอนนี้ Awair Element รวมกับ Atmotube ก็จะมี หมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบสอง เครื่องนะครับ แล้วพวก Type หนึ่ง กับ Type สอง ก็จะมีกับ Type สาม ก็จะมีน้อยกว่า เพราะว่าหายากกว่าและผลิตกันไม่ทันตอนนี้ แล้วก็เพื่อจะสร้าง Account เราก็ต้องสร้างใน Account ใน Explorer Planet Watch พอสร้างเสร็จแล้วเราก็ควรจะทำไอตัว เค วาย ซี นะครับ ตัว เค วาย ซี ก็จะเป็นแบบนี้ เค วาย ซี ก็จะขอ ไอ ดี verification liveness แล้วก็ phone number ก็จะขอตามนี้ แล้วถ้าเรามีเกิน ห้า เครื่อง อย่างเช่นมี Awair Element เกิน ห้า เครื่อง เราก็จะต้องบอกที่อยู่เขาด้วยว่า
ที่การติดตั้งเครื่อง Awair Element เพื่อขุดเหรียญ Planets จาก Project PlanetWatch กันครับ อย่างแรกก็คือกล่องมันจะมาเป็นแบบนี้ จะมีพลาสติกหุ้มรอบไว้ แต่พอดีอันนี้ผมเปิดไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้มันก็จะบอกว่ามีมันจะให้ข้อมูลอะไรบ้าง อย่างเช่น เป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิ เซ็นเซอร์ความชื้น ซี โอ ทู วี โอ ซี ก็คือพวกเคมีที่อยู่ในอากาศ แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งอันนี้ก็น่าใช้อยู่ในประเทศไทยเลยครับ อันนี้ก็เป็นรอบๆกล่องนะครับ พอเปิดเปิดกล่องขึ้นมาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ มันก็เปิดกล่องมาก็จะมีกระดาษที่เป็น Quick Start Guide แต่อันนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับ มีแต่ภาษาอังกฤษ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะโชว์เป็นวิดีโอให้ดูเลย เปิดขึ้นมาก็จะได้กล่องตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ Air Sensor เลย สีขาวเท่ามือเท่าโทรศัพท์ หน้าตาเท่านี้เองครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ และคราวนี้ถ้าดูเข้ามาในกล่องก็จะเปิดจะได้สายไฟแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์มา อย่างแรกก็คือจะได้สายเป็น ยู เอส บี ซี อันนี้นะครับ ก็ได้ตัวเครื่องอะแดปเตอร์ที่อันนี้ใช้เป็นปลั๊กในประเทศไทยได้ ลองเปิดให้ดู นี่นะครับ แล้วก็มีของประเทศอื่นด้วยอย่างอันนี้ แล้วก็อันนี้ ซึ่งสามารถเอามาต่อด้วยกันได้เลย น่าจะเป็นแบบ คราวนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์แล้วครับ แล้วคราวนี้เราก็เสียบปลั๊กกับตัวนี้ แล้วก็เสียบไปที่ก้นของเครื่อง แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมก็จะไปเปิดเครื่องแล้วก็ต่อ Wi-Fi ให้ดูครับ เราก็ต้องมานั่งดาวน์โหลดแอปแล้วครับคราวนี้ แอปก็จะชื่อว่า Awair Home นะครับ ดาวน์โหลดไป คราวนี้พอดาวน์โหลดเสร็จ โอเค ได้แอปเข้ามาแล้วครับ คราวนี้ก็เปิด allow notification แล้วก็ sign up ครับ อันนี้เราก็จะข้ามไปก่อนได้ เดี๋ยวของผมก็ sign in ก่อน แล้วเดี๋ยวก็ข้ามไปนะครับ คราวนี้พอเสียบปลั๊กแล้วก็เสียเอ่อดาวน์โหลดแอปเข้ามานะครับ แล้วก็ sign in เรียบร้อยแล้ว เราก็มา Find Network กัน ไฟก็ต้องเป็นไฟสีฟ้านะครับ Find Network คราวนี้เราก็เอ่อดูว่ามี Wi-Fi อะไรบ้าง โอเคครับ คราวนี้เราก็เจอ Wi-Fi ที่เราต้องการแล้ว เดี๋ยวผมก็จะใส่ password ก่อนนะครับ คราวนี้เราก็ connected เรียบร้อยแล้ว ก็กด continue คราวนี้ไฟก็จะเป็นสีเอ่มม่วงนะครับ อย่างแรกก็คือมันก็จะถามว่าเราวางไว้ในห้องไหน แล้วก็บอกว่าห้องเราตั้งชื่ออะไรก็ได้ อย่างเอ่อ bedroom ก็ห้องนอน แล้วกดต่อไป คราวนี้ก็มันก็จะมีบอก step ว่ามีอะไรให้ทำบ้าง Breathe Easy คราวนี้มันก็จะบอกว่าเครื่องนี้ก็จะช่วยให้เรามีความรู้ว่าอากาศในห้องเราเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกที่เราเห็นก็คือเราก็สามารถสามารถเลือก Fahrenheit หรือว่า Celsius ได้ อย่างประเทศไทยเราก็ใช้ Celsius อันนี้ผมอยู่ในห้องนอนก็เลยหนาวหน่อยก็ ยี่สิบสาม องศา เป็นอุณหภูมิ แล้วคราวนี้ก็ความชื้นก็ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อย ไฟตามนี้มันก็จะเขียนตามกันเลยนะครับ ดวงแรกอันนี้คือองศาก็จะมี หนึ่ง ขีด ก็โอเค สีเขียวอยู่ คราวนี้ไอ้ความชื้นก็ สาม ขีด จาก ห้า ขีดทั้งหมดก็โอเคเลย แล้วคราวนี้ ซี โอ ทู ก็จะมี สอง ขีด นี่ก็จะเพิ่มตามมาพร้อมกันเลยต่อด้วยกัน real time แล้วอันนี้ chemical เคมีที่อยู่ในห้องก็ถือว่าต่ำ มีแค่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ พี พี บี อันนี้ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องมากเท่าไหร่ แล้วคราวนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ต่ำ ห้า ยังเขียวอยู่ ก็ถือว่าปลอดภัยในห้องนอนผม แล้วคราวนี้ก็มันก็จะเขียนว่า แปดสิบสอง จาก หนึ่งร้อย ก็ good ก็ใช้ได้ จากศูนย์ก็คือต่ำสุด หนึ่งร้อย ก็ดีสุด แล้วคราวนี้เพื่อจะเปลี่ยน เปลี่ยน display ว่าหน้าตาข้างหน้าของเรา แปดสิบสอง จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เราก็สามารถกดปุ่มที่อยู่ข้างหลังตรงนี้ได้ ตรงนิ้วตรงนี้ แล้วคราวนี้ถ้าผมสมมติว่าผมกดปุ๊บ นี่ก็เปลี่ยนเป็น temperature องศา ยี่สิบสาม องศา กดอีกรอบ humidity หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซี โอ ทู แปดร้อยห้าสิบ และเคมี หนึ่งร้อยสามสิบห้า และ พี เอ็ม สองจุดห้า หก แล้วถ้าเรากลับมาที่เดิม กลับมาอีกอันนึงก็จะเป็นเวลานาฬิกา อย่างตอนนี้ สิบสอง สิบสองโมงเที่ยงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็กลับมาเหมือนปกติ อันนี้โชว์หมดทุกอย่าง แปดสิบสอง overall แล้วคราวนี้เราก็จะได้ข้อมูลเต็มแบบนี้ คราวนี้เดินออกไปข้างนอก พอเครื่องติด Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไม่ต้องติดต่อกันอีก
โอเคครับ คราวนี้เราก็ต้องมาที่แอปที่ชื่อว่า Algorand Wallet นะครับ
พอเข้ามาที่ Algorand Wallet แล้ว อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกนะครับ มันก็อันนี้ก็จะมี Account ที่ผมเคยมีอยู่ แล้วคราวนี้เราก็ต้องมากดตัวบวกสีเขียวที่อยู่ด้านขวาข้างบนนะครับ มุมขวา ขึ้นมาพอกดมาตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กำลังจะมา generate wallet สำหรับการรับเหรียญ Planet ที่อยู่บน Algorand Blockchain นะครับ แล้วก็กด add account เข้าไปนอกจากถ้าลูกค้ามีเอ่อ passphrase หรือว่า account เก่าเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถใช้อันนั้นได้ที่มีเหรียญ Algo อยู่ข้างในแล้ว พอเรามาตรงนี้เราก็มากด create new account พอกด new create new account แล้วเราก็จะต้องเตรียมตัว backup passphrase นะครับ ก็มีกระดาษเตรียมเขียนไว้ ก็ตามที่เขียนตรงนี้ก็คือ prepare to write down your recovery passphrase แล้วก็ไม่ควรแบ่งให้คนอื่นเห็นนะครับ อันนี้ก็เก็บเป็นข้อมูลส่วนตัว และแนะนำเขียนบนกระดาษแทนที่จะเก็บเป็นรูปภาพหรือว่าเขียนเป็นโน้ตไว้บนโทรศัพท์ แล้วก็กด I'm ready to begin นะครับด้านด้านล่างนี้ พอกดมาตรงนี้เสร็จเรียบร้อย นี่ก็จะเป็น ยี่สิบห้า pass passphrase ที่เขาให้มา อันนี้ก็จะเป็น wallet ของเราเลยนะครับ พอเรากดเขียนพวกเอทั้งหมด ยี่สิบห้า คำนี้เรียบร้อยแล้ว เก็บไว้บนกระดาษเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตรงนี้ next แล้วเราก็ต้องกดตามตามตามที่เขาขอก็คือคำที่ ห้า คือคำอะไร คำที่ ยี่สิบเอ็ด คือคำอะไร อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ password เอ่อตัวอย่างนะครับ พอหลังจากนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นมาเป็น wallet คล้ายๆแบบที่ที่เห็นอยู่ข้างในนี้ ตัวอันนี้อันแรกก็เป็น Oat มันก็จะมีเราก็สามารถสามารถกดรับ new add as new asset ได้ แล้วก็กดเป็น planet เข้ามา เพื่อเป็นรับเหรียญ planet อันนี้ก็ต้องทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็มีเรียบร้อยแล้ว แล้วใน wallet ก็คือ wallet นี้เราต้องโอนเหรียญ Algo เข้าไปใน wallet อันนี้จาก Binance หรือเอ่อ exchange อันอื่นที่รับเหรียญ Algo นะครับ เพราะว่า Algo ต้องมีสำหรับเป็นตัวเอ่อคอยเป็นจ่าย transfer fee สำหรับเวลาโอน Planet ออก เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถเปิด account ได้ถ้าไม่มีเหรียญ Algo ใน wallet นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องซื้อเหรียญด้วย แนะนำมีซื้อเข้ามาอย่างน้อยหนึ่งเหรียญ ก็เลยแนะนำสองเหรียญไปเลยจบครับ โอเคครับ แล้วหลังจากนี้เราก็จะไปต่อที่บนแอป Planetwatch นะครับ โอเคครับ พอคราวนี้เข้ามาตรงแอป Planet เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอ่มสามารถสร้าง wallet บนนี้ได้ด้วยนะครับ แทนที่จะสร้างบน Algo Algo Wallet มันก็จะเป็นคล้ายๆกันเลยตรงนี้ แต่ถ้าเรามี account เรียบร้อยแล้วเราก็มาตรง recovery passphrase ที่สร้างบน Algo Wallet เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตั้งชื่ออย่างเช่นชื่อของผม password mention Fast Speed Home อะไรแบบนี้นะครับ ก็เอาให้ครบ ยี่สิบห้า แล้วกด verify พอทำอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมี wallet ขึ้นขึ้นมาตรงนี้ แล้วเราก็สามารถต่อกับ account ได้เลย เข้ามาในแอปปุ๊บ แล้วก็ล็อกอินเข้าไป พอล็อกอินเสร็จแล้วเราก็ไปกดตัวบวกนะครับ กดบวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมาทำตามขั้นตอนนี้เลยครับ เร็วหน่อยนะครับ กดอีเมลที่เรา register ลงไปบน PlanetWatch Explorer พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มันก็จะต่อเครื่องกับไอตัว Awair ที่เรามีเรียบร้อย อันนี้ proceed ไป Awair Element อันนี้ก็ต้องเป็น account ของ Awair Element ด้วย ก็สรุปใช้สอง account ก็แนะนำใช้อีเมลเดียวกันกับอีเมลเดียวกันเลย แล้วพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เครื่องของที่เราได้ register ลงไปใน Awair Home ก็จะขึ้นมาบนนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะใช้ license กี่ปี แล้วก็พอมาถึงตรงนี้ผมก็จะปิดเลขนิดนึงแล้วเรามันก็จะขอให้เราลง address แล้วพอมันก็จะใช้เวลาเกือบถึง สอง นาทีนะครับ อันนี้ผมก็ fast forward ไปก่อน พอเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ แล้วก็เราก็สามารถดูได้ตรงพื้นที่ indoor หรือไม่ก็ wearable นะครับ อันนี้ยังบนหน้าจอนี้ก็จะมี สอง เครื่อง พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นแบบนี้ครับ
ครับ คราวนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับการติดตั้งนะครับ ก็เราก็ครบได้คุมด้านทางไอ้ license registration แล้วก็ เค วาย ซี บน PlanetWatch เว็บไซต์แล้ว แล้วก็ได้ติดตั้งเครื่องบน Awair Home แล้วก็ได้สร้าง generate wallet ที่เป็น Algorand wallet แล้วอันสุดท้ายก็สร้างไอ้ติดเครื่อง register เครื่อง Awair ลงไปใน PlanetWatch app แล้วก็ import wallet ลงไปนะครับ แล้วก็แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าสนใจสั่งไอ้เครื่อง Awair Element ก็สามารถติดต่อเข้ามาในกลุ่มได้เลย สามารถอ่านในกลุ่ม descrip- เอ่อ description ได้เลย จะมีกลุ่ม Line กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มขายแล้วก็เป็นกลุ่มพูดคุยนะครับ ก็เข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ